เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Hellcopter นั่นเองครับผมนะ โอเค ไปเริ่มกันเลย เอาละอืมมันแหลกนะเนี่ย เออ ก็ยิงตัวได้ แต่เราจะยิงหัว <laughs> เออ เฉียดนิดเดียวอะถ้าเกิดไม่โดนนี่ตายเลย เออ เฮ้ย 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 ดวงแข็งเกินไปแล้วนะมึงอะ โอเค เฮ้ย <laughs> โอเค ตายซะ โอเค มันไม่มีอะไรที่แบบ แข็งแกร่งกว่าฉันแล้วนะ โอเค โอ้ย ยิงไม่โดน เออ นั่นแหละ โดนสักที เฮ้ย ตูม ฮิตเออ ไม่ใช่ ระเบิดระเบ้อเลยเป็นไง โอเค เฮ้ย ดีว่ะ โอเค ไปกันต่อเลยครับผมนะ เฮ้ย ปืนใหม่ว่ะ ลองดู เฮ้ย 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 อย่านะเว้ย อ้าว ทำไมมันยืดอย่างนั้นอ่ะ ลองใหม่ ลองใหม่ โอเคครับ ผมยอมแล้วครับ ผมเข็ดแล้วครับ ผมปิดเน็ตนะครับ โอเค ไปเล่นกันต่อเลย เฮ้ย มันนี่ก็ดวงแข็งจริงๆ ทำไมเรายิงไม่โดนวะ โอเค นี่นะ headshot ผมมันเก่งอะครับ อ่ะ แล้วที่ร่วงเมื่อกี้คืออะไร โอ้โห double kill headshot สองตัว เอออ้าว <laughs> โอเค เออ ระเบิดระเบ้อเลยเป็นไง โอเค โอ้โห double kill ได้มาเจ็ด โอเค เฮ้อได้ใช้ปืนพกเหมือนเดิม ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยิงคนตายได้ภายในนัดเดียว โอเค โอ้ย เออ เป็นไงเป็นไงผมมันเก่งอะครับ ผมมันหล่อมันเท่ มันคูลมันเก่งอะ เฮ้ย มันยิงรัวได้นี่ <laughs> เสร็จกู <laughs> เสร็จกู Yes sir เฮ้ย ทอมสัน โอ้ย ตังค์ไม่พอ ไป เล่นกันต่อเลยครับผมนะ โอเค โอ้โอ้โอ้โอเค ฮะ headshot สามตัวแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เออเกือบโล่งใจ โหเฉียดหูเลยนั่นน่ะ ดีนะมันตาย โอ้ย ไม่แม่นเลยว่ะ <coughs> โอ้ย สงสัยเป็นไข้หวัดใหญ่ปะเนี่ย กำลังระบาดเลยอะ ก็ช่วงนี้อากาศหนาวขึ้น เดินไปไหนก็ใส่ เสื้อกันหนาวนะครับ แล้วก็ตอนนอนก็ ใส่ ใส่ผ้าห่ม <laughs> ใส่ผ้าห่ม ก็ห่มผ้าห่มนะครับผมนะ ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับทุกคน ด้วยความหวังจากผมนะ ความ เอ่อ ความอะไรวะ ช่างมัน โอเค ไปกันต่อเลยครับผมนะ เฮ้ยแน่ ไปตายสู ไปตุยซะ ไปตุยซะ โอ <laughs> เค เฮ้ย ซีโฟ เป็นไงวะ เออ ยิงมันสามมันวันเนี้ย เสร็จกู โอเค ไปกันเลยครับผม นี่แน่ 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 โอเค นี่แน่เฮ้ย slow motion เออ อย่างเท่เลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ายิง เออ ขอบคุณ นี่แน่ นี่แน่ เป็นเอ้ยเอ้ย ตูม โอเค เมื่อไหร่จะได้เงินมาซื้อโอ้อันนี้ ยา อ้าว ซื้อไม่ได้ แซดเลย แซดเลยอ่ะ แซดเลยอ่ะ โอเค เฮ้ย ทำไมยิงไม่โดน อ๋อ โดนละ โอ้ย triple kill headshot นี่นะ อย่าง อย่างมันละเกมเนี้ย น่าจะให้สักห้า สี่ห้าดาวเนี่ย แต่เสียอย่างเดียว โฆษณา แต่มันก็น่าจะไม่เยอะเปล่าวะ เดี๋ยวต้องไปทดลองดู นี่แน่ นี่แน่ เป็นไง เป็นไง เออ นี่แน่ นี่แน่ นี่ เป็นไง โดนทีน ซื้อเลย โอเค ไปทดลองกันครับ ว่าปืนทอมสันมันจะขนาดไหนกันเชียว <coughs> ปืนทอมสันที่รักของข้า <laughs> โอเค เฮ้ย ยิงสองนัดเลย ทีเดียวสองนัด อย่างดี โอเค เฮ้ย นี่แน่ โอเค เฮ้ย เกมนี้ยิงมันดีนะ ชอบว่ะ สงสัยต้องโหลดติดเครื่องไว้ละ ต้องเป็นเกมสามัญประจำบ้าน สนุกจริงเกมเนี้ย โอเค โอเค นี่น่าจะถึงเวลาแล้วล่ะนะ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมนะ สำหรับเกมนี้ผมให้คะแนนสักเอ่อ อืม สักเท่าไหร่ดีนะ สี่ดาวครับ หักอย่างเดียวโฆษณามาโดยไม่บอกไม่กล่าวเลยนะครับ ก็สี่ สี่ดาวนะครับผมนะ เต็มห้าดาว ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบละ ก็นะครับ ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย